Get ready.
4D Box
ต่อ
เธอแหละกากปุริกากเกนเกิน
ไปเร็ว
ไหน
คุณที่หลังอย่าจอฟ้ามีไม่ดีนะรู้เปล่าจอฟ้าไปบ่อยคอมเสียได้นะรู้เปล่า
ไปไปไป
อะไรคุณนี่นี่นี่
โซล่า
นี่
มันกระโดดแบบฟงหวินเลยเมื่อกี้
อะไร โอ้ยยอมพัดสมัย
อะไรวะ
เออ
มึงพูดภาษาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ย
เราจะหาแกะเจอไหมเนี่ย เอ๊ะเราลืมไปว่าถ้าหากว่า
แกมันจะ
เดี๋ยวนี่ตัวอะไรอ่ะ
แล้วเราเจออะไรอ่ะ
แกมันจะอยู่ในที่แบบนี้ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ปวกปะปวกปะ
ตัวตุ่น
ปวกปวกปวกอ๋อตัวตุ่น
ตัวตุน
ตุ่นเพื่อนรัก
นี่ไหนนี่ไหน
ตุ่นเพื่อนรักพลังพิสดาร
ให้หินมันแล้วก็รอจังหวะเอาไม้ทุบหัวมันให้ตาย
อ้าวมันตายแล้วโอ้โดนตีโดนตี Light of damage
ได้อะไรอ่ะ
ได้หนังมาหนังและคูณ
เย้ย
เออ
แล้วกลายตัวตุ่นกลายเป็นคนเดียวได้ไงวะ
แล้วทำไมเลือดนายเหลือแค่นั้นอ่ะ
ไกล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 ไปไกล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 
ชึบ
เยี่ยมคุณกิฟต์
อะไรหรอ
ได้สลามบอลมา
เฮ้ยตีอะไรมาได้ไม่ได้อ่ะ
นอน
เออ
ดีจังเลย
เออ
ออกหนอนทีนี่คือแบบสลดใจอ่ะ
ปากล่าด้วยแล้วกันแต่ลามอนอยากหนออะไรเนี่ย
รอ รอเราด้วยเฮ้ยมีปลามีปลา
เฮ้ย เฮ้ยปลาน่ากินไปจับมัน
ในน้ำมีปลา
ไหนไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ในน้ำ
มีปลาด้วยเหรอ
ลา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 จะจับปลานั้นทำให้เหมือนทามากุจิลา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 
ปลา มานี่ปลาปลา ปลาตายแล้ว
ได้ปลาได้ปลาปะคุณครู
ได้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 
โอ้ทำไมต้นไผ่มันเริ่มเลย
ดีดีดี อันนั้นเออนั้นต้นไผ่
เราหา
ปกติเราเรียกต้นอ้อยเนาะ
เฮ้ยแกะเจอแกะแล้ว
แล้ว
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ ดีไง โอ้
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีพอเปล่าพอเปล่าอ่ะ
โคตรเยอะเลย
พอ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 หนึ่ง
เออ
โอเค
พอดีอะ
อ้าวอ้าว
คน
แก
คุณครูแย่ง คุณครูแย่งหรือว่ามันไม่ drop ของเลยเฮ้ย
ตีตีตี โอเคเอากี่อันเอา ยัง
ใช้กี่อันใช้
อืม
คนละสามเป็นเก้า
ห้าแล้วผมมีห้าแล้วตอนนี้ ตัวเรามีเท่าไหร่
อันเดียว
เออครบละ เอ้ยนี่แปดแล้วนี่หว่าเรามีสองส่วนเรามีหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งอัน
อืม
แก่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นเนี่ย
อืม
เย่เย่
อาก่อน
ข้ามัน
โอเค
เรียบร้อยหกแล้ว
ตีหิน
ได้โอเคได้ครบแล้วใช่ไหม
เฮ้ยจิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก
เก็บเล็ก
สวัสดีสวัสดีเลิกสวัสดี กินได้แบบฉันไม่สนผู้ชายไม่สนชะนี
เย่
วัชนีปุริดมตูดดมนม
เฮ้ย
อยากให้เจ้าตัวมาได้ยินเหลือเกิน เจ้าตัวไปมอไซค์มาแล้ว
จากรถไฟเปลี่ยนเป็นมอไซค์แล้วแหละ นี่เป็นสายพันธุ์ใหม่นี่แหละ
เฮ้ยมาริโอ
ตืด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 
นั่นมันฮาเวดมูน
อะไร
พวกคุณอยู่ไหนกัน
หาเตาต้องสร้างที่เผาแล้วคุณกิฟ
ใช่
คุณกิฟไปไหนเนี่ยฮัลโหล
เราอยู่นี่เราอยู่นี่
โอเคโอเคให้สร้างที่เผาตรงไหนอะ
เราพยายามรีบกลับไปที่ถิ่นเดิมก่อน
โอ้ยหมากัดหมากัด
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตอบ
เอ๊ะคุณกิฟไป หมาไหนอ่ะ
หมากิฟ
ตายไปแล้ว
จู่ๆมันกัดได้ไง
เราตีมัน
เอ้าผิดเอง โอ้กิฟเล็กมันน่าสงสาร
เกปุรีแม่งจิตใจ เร็วซามตัดขา
อันตรายนะเนี่ย
เอาไงจะกลับบ้านกันไหมหรือว่าไง
บ้านอยู่ไหนอ๋อสาวนู้นใช่ไหมเออได้แก่มาแล้วนี่หว่า
กลับบ้านไหม
แล้วได้ไม้ยังอ่ะ
ไม่
ไม้ยังไม่ได้เลย
ฉันต้องเลิกกระโดดลิงสักทีแล้วเนี่ย
เออหุยนั่นตัวอะไร
ตัวอะไรไหนโอ๊ยเจ็บ
โอ้ โด skeleton น่ะเด็
ไม่ใช่ข้างหลัง skeleton อ่ะ
เดี๋ยวรีบไปกันไหมรีบไปกันไหม
เออไปไปไป
ลูเทอร์
เฮ้ยแล้วทำไมโซล่าโดนตีอ่ะ
เอ๊ะ อะไร โอ๊ย
เฮ้ยรีบกลับก่อนจะมีใครตาย
ไอ้นี่ตาแดงมันไม่เอ้ยเดี๋ยวหรือว่ามันจะเป็นคน เรียกว่าไงดีเอนเดอร์แมนย้ายบ้านแล้วมันจะปล้นของ
อ้าวกำคุณกิ๊บไปรีบไปโอ้โหคุณกิ๊บโดนยิง
โอ้ย
กิ๊บไป Little Mermaid
เฮ้ยแกตามฉันมาทำไมเนี่ย
ระวังระวังระวังตายระวังตาย
เฮ้ย
ของแตก
เฮ้ยรีบไปเก็บของคุณครูแล้ว
เดี๋ยวนี้เราขออนุญาต
คุณกิ๊บโอ้เมื่อกี้นี่ มันมาไม่ได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เราไม่อยากตายเราก็เลยปิดโหมดแป๊บนึง
อ๋อ ก็ว่าคุณกิ๊บเป็นโหมดตกใจหมดนึกว่ามัน warp หนี
โอเคเก็บของควร
เก็บแล้ว
เก็บได้ยังเก็บครบยัง
ไม่ครบไม่ทั่วมีไหมโซล่าเรามองไม่เห็นมันมืด
มีตก
มันอยู่ด้านล่างอ่ะด้านล่างในน้ำเดี๋ยวเราจัดการเองก็ได้เรากำลังไปเรา
น่าจะเก็บหมดแล้วล่ะ
โซล่าเก็บหมดแล้วล่ะมา
เฮ้ยยังมีอีกอันหนึ่งอะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าเก็บครบแล้ว
เสียงเครื่องที่แม่งอยู่ใกล้หูมากเลยตอนนี้
เอาเป็นว่าเรารีบกลับไปที่นู่นก่อนรอเช้าแล้วค่อยเปิดหมด ตอนนี้ไม่พร้อมลุย
เออ
ยังไม่อยากบวก
เดี๋ยวตายแล้วจะลำบาก
ตายแล้วจะลำบาก
โซล่าไปเจอกันที่เอ้ยคุณครูไปเจอกันที่เสาใหญ่ๆนะ
โอเคเราอยู่ที่เสาใหญ่ๆแล้วเนี่ย
โอเค
มาแล้ว
โอเคเข้าบ้านแล้วค่อยเปิดโหมด เอ๊ะพวกเอนเดอร์
ปัญหาคือ เตียง
พวก Enderman ที่ไม่ใช่
นอน
พวก Enderman ที่ไม่ใช่ อะไรนะเป็นตัวตีเนี่ยมันยังอยู่ด้วยฮะ
เป็นเจ้าของหมู่บ้านนี่
รบกวนโยนอุ๊ย
คืออะไรก็ตามที่ตีเราเนี่ยมันจะหายไปหมดเลยแต่ใช่ไหม
ฝาก โยน อันนี้มาให้หน่อยขนแก่หรือจะคราฟเลยก็ได้
ฉันว่าฉันโยนให้นะ
มันอยู่ในตัวคุณกิฟต์แล้วลองดูดี
อ๋อแล้วมันมีแค่3อันเองนะ
แต่ ฉันมีอันเดียวตั้งแต่ต้นแล้วไม่ได้เก็บมันแล้วไม่ได้เห็นอะไรเพิ่มมาเลย
จะ
คุณครู
แสดงว่าของที่คุณครูตี แสดงว่าเราเก็บมากันไม่ครบอะดิตอนครูตาย
ๆใช่เราตกเราบอกแล้วว่ามันอยู่ในน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาเองก็ได้
เช็ค
เดี๋ยวเราไปเอาเอง
เดี๋ยวมืดขนาดนี้จะไปเลย ซอมบี้รอดักหน้าบ้านนี่เนี่ย
เอาว่าของมันหายทำไงอ่ะ
เอาดาบไปก่อนไป
กิฟเอาไปแล้วด้วยถือดาบอันเบลอเลย
เอ้ไอ้พวก
ไปเลยคุณครูตู้ตาย
เอ้ลูเทอร์ Enderman ไม่
เกียร์ มาเลย
ลูเทอร์
ครูไม่น่าจะไปได้ไกลหรือเปล่า
เข้ามา
ลูเทอร์ Enderman ไม่เกิด
โอ้ยพวกแกยักษ์ ตายตายตาย ตาย ร้อย โอ้โหมาเยอะด้วย มาเดี๋ยวไม่กลัวมาลุม อย่าดิอย่าดิอย่าดิ
เหมือน Enderman กับ monster เนี่ยมันจะไม่ใช่พวกที่จะตีกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จะไม่ตีกันหรือไม่ตีกันก็ช่างมาเถอะ
เพราะเราไม่เห็นมันจ้องหน้าใกล้ๆกันมันไม่ทำอะไรเลยขนาดมันตอนนี้มันรับบทเป็น NPC แล้วเนี่ย
โดน Enderman ตาย What the hell
เฮ้ยเมทัล Enderman หรือว่าไอ้พวกนี้โจมตีพวกเราตอนกลางคืน ตอนเช้าเป็นมิตร
พวกเราคือเราเผลอ
เอ้ยคุณกิฟต์มี Enderman มีเขาด้วยอยู่ต้นกระบองเพชร
จริงดิโคตรพีค
เดินเขา
คือ Enderman ที่โดนคนสวมเขา
ใช่
เอาฉันก็ต้องไป
แล้วมันเดินจะเข้ามันเดินวนรอบบ้านเพื่ออะไร อ๋อมันตีมันเดินไล่ตามตีชาวบ้าน Enderman
เฮ้ย
แกเร็วมาก
มีเขาแบบนั้นก็มันดูไม่ใช่คนดีแล้วล่ะ
เฮ้ยมีแมงป่องมาตามตัวผม หวังจะได้ตุยตูดนอนในห้องน้ำปล่อยเย่
แล้ว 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 Enderman ถือดาบไม้ด้วยนะ
เย่ ก็ฉันตายต่อหน้าต่อตามันเอเดอร์แมนนี่ก็เลยเปลี่ยน
ว่าแต่ว่าทำไม Enderman magic ถึงทำร้ายคุณครูเฉยเลยอ๋อมันฆ่าชาวบ้านไปแล้วไอ Enderman ตัวเมื่อกี้เฮ้ยคุณครูโดนผีตามผีตามคุณครู
เร็ว เอา
สแตน
มีผีด้วยเหรอ
ตามคุณครูอยู่นั่นนะสแตนโอ้
เออมี สงสัยอยากให้ผมขายวิญญาณกับพระเจ้าอ่ะ
โซล่านอน save ก่อนอุ๊ย
มาเลยอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ปิดประตูทำไมไม่ปิดประตูเรา
เอ้ยไม่ผีอย่าทำร้ายฉัน
ทำร้ายเขา
ฉันก็เป็น เอื้อเอื้อ
แม่
คุณกิฟต์นอนแล้ว
เอื้อ เอื้อ เอื้อ
นอนแล้วนะ save แล้วเสร็จแล้ว
เอื้อ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ
เป็นไรวะ
เอื้อ
อ้าวตื่นได้แล้วโซล่านอนแป๊บเดียวก็ถือว่า save แล้ว
อ้าวเหรอนึกว่าให้นอนจนเช้า
อืม
จะบ้านอนจนเช้าตูไม่ต้องออกจากเกมเลยไง
เอ๊ะโซล่าโซล่าดูนี่ดูนี่
ฮะดูอะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรพักพวกมาเลย
คุณกิฟต์
นี่ไง
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราออกไปตีไอ้ตัวที่มันมาตีชาวบ้านอ่ะแล้วมันก็ drop ไอ้นี่มาเราเลยลองมาใส่หัวดูอ่ะ
ใส่หัวได้อ๋อจริงๆมันต้องเป็นหมวก
ใช่
อ๋อที่มันมีเขานี่ไม่มันไม่ใช่เขาแต่เป็นหมวก
อ๋อ อ๋อ
อ่ะตกลงเป็นอะไรกันแน่มันเป็นเขาหรือมันเป็นหมวก
มันเป็นหมวกมีเขาอะ แบบแป๊ะแบบไอ้อะไรนะสกายริมอะ
เออ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อยากไปขุดเหมืองมากเลยตอนนี้
โอ้แสดงว่า
โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว
อะไรอะไรนะ Enderman เถื่อนมันเลยมีอุปมันเลยแบบสวม
อุ๊ยเสียงอะไรอะได้ยินเสียงปะ
เดี๋ยวฉัน ได้ยินเฮ้ยเจ็บเฮ้ยอะไรเนี่ย
ผี ผีโซล่าผี
ฉันไฟไหม้อ่ะฉันไฟไหม้
อย่าให้ความมืดครอบงำเรา
อ้า อ้า
มีผี
อ้าอ้า
ไอ้ความมืดครอบงำเจ้าโอเค
อ้า แอะ
ตาย
ตายในบ้านเนี่ยแหละ ไฟไหม้ไม่หยุดเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยใช่ผีมันเป็นตัวที่ปล่อยไฟเราต้องพยายามวิ่งลงน้ำ
เฮ้ย แต่ไฟแต่เฮ้ยไฟมันไหม้ไม่หยุดเลยเนี่ยนะ โอ
มีหยุดมีหยุดมีห้ยุด
ไม่เห็นมันจะหยุดเลย
ต้องลงน้ำ
โอ้ผิดไปแอดไปตีผีทีละสี่
อ่ากินกระบองเพชร
ตาย ผีตายแล้ว drop redstone ให้
ดีดีดีดูดีดูดี
เงียบ เงียบ
ไปแล้วไปแล้วฉันจะกลับบ้านอย่าตามฉันมาเด้ ไอ้พวกเด้มันทำไมมันโหดร้ายจังจิตใจทำด้วยอะไรวะ
ต้อง ปรับหมดตัวเองให้เป็นเด็กแล้วกลายเป็นว่าคุณกิฟต์นี่มีหมวกลอยได้
จริงเหรอ
คุณกิฟต์กด F5 ดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันก็เหมือนเป็นหมวกที่วางอยู่บนหัวไง
แม่ล่วง แม่ล่วง
หัวใหญ่ไปเลยใส่ไม่ได้ แต่ก็พยายามใส่จนได้ประมาณนี้
คุณครูเป็นไงรอดไหมคุณครู
นี่ไง รอดอะไรตายไป 2-3 รอบแล้ว
คุณครูมา save ที่เตียงก่อนเมื่อเช้าพอแล้วเนี่ยได้เปล่าไม่รู้ลองนอนลองนอน
เตียงไหนอะ
มันไม่ได้มันเช้าแล้ว
มันยังม
ไม่ทันไม่ทันีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
skeleton อีกตัวหนึ่งอยู่
ตอน ที่แก
บวกเอง เอ้า
เอา
ใครตีเราตกบอเนี่ย
ที่แก ไปคุณกิ๊บไปขึ้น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 
ไปไป
เอาเป็นว่าถ้าเราเจอพวก Enderman ที่มันใส่หมวกแบบที่คุณกิฟใส่อยู่เนี่ยเราเรียกว่า Ender Viking แล้วกันนะ <laughs> น่าจะเข้าดี
เออ
เออ
นั่นเลย ตอนนี้เราพยายามหาหินแล้วโซล่าโอ้โหโซล่า
คน พวก อะไรนะ
นายตัวเล็กนายถือแบบ pickaxe อันเบลอเลย
ฮะจริงดิ โอ้โห
เออ
<laughs>
ไหนไหนไหน
แรงถึกไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เออมันดูไม่ค่อยเข้ากับตัวนะตัวเล็กแต่ดูน่ารักดีอะ
คุณกิฟก็เหมือนคุณกิฟก็เหมือนกันนั่นแหละ
แล้วคุณ มีแบบว่าเขาอยู่บนหัวเหมือนเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่อยู่บนหัวเลย
นี่มันอะไรเนี่ย
ผมว่าเราต้องหาที่เผาแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีเนื้อให้กินอ่ะเดี๋ยวตายเอา
ใช่ใช่
ฉันมีเนื้อไก่แต่ไม่แต่ดิบอยู่
แล้วเมื่อกี้เราไปหาแกะตรงไหนอะ
อืม ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นฝั่งนู้นปะปะปะตอนนี้เช้าอยู่ปะวิ่งกันเถอะ
โอ้ย
แบบ ที่ไปผมวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวไปหาผักมาปลูก
speed เยอะ
เงี้ย
ไอ้ speed มันน้อย เมื่อกี้ที่แบบว่าของผมคงลอยจมน้ำไปแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ามันหายไปสักพักแล้วนี่
อืม
แล้วล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝั่งไหนอะ ตรงนู้นปะ
ฝั่งที่มีแกะไม่รู้อยู่ตรง
ข้ามฝั่งไปใช่ปะ
ใช่ข้ามฝั่งไป
ไหนนะ
เอ๊ะตรงนี้มันมีบ้าน
อุ้ยปลา
ไอ้บ้านไอ้พวกนี้เราสำรวจแล้วโซละ เรากับคุณกี้ไปสำรวจแล้วเพราะว่าเราตายแล้วมาเกิดตรงนี้
โอ้ Enderman มีไฟลุก โอเคครับพี่ อ๋อ
คุณครูเองก็เป็นเงือกนะ
แถวแถวนี้
อะไร
กด F5 ดูดิ
นี่มี แถวนี้นี่มีบ้านชาว Enderman เต็มไปหมดเลยแฮะ
เป็น mermaid แต่หน้าปะ เออเราเป็นเงือกน้อยลอยไปลอยมา
น่ารักว่ะ
เหมือน
ฉันหมด
เฮ้
เหมือนยุคสังเหมือนยุคที่สังคมมนุษย์นี่ล่มสลายไปแล้วเลยเหลือแต่ Enderman แล้วมันเนี่ยเอ็นเดินไปไม่กี่ไมล์นี่ก็เจอบ้าน Enderman เต็มไปหมดเลย
อันดิ
ดีนะ Enderman นี่แบบว่าเป็นเหมือนคนดีอ่ะ
เฮ้ยตรงนั้นมีหลัง
แต่ว่า
ไม่
นู้นมีบ้านด้วยไปดูกัน
ตีมัน
ไม่นะมันไม่มันเรียกว่าคนดีไม่ได้หรอกมันต้องเรียกว่าเป็นสังคมแบบมนุษย์เราเนี่ยเพราะมันมีตัวละครไม่ดีด้วย
เถอะ
มันฆ่าเราตายเข้าใจไหมโซล่ามันคือฆาตกร
เออ
ไอ้ตรงนั้นมีบ้านนะตรงนั้นมีบ้านอุ้ยอุ้ย
เออผมกำลังไปคุณกิฟใจเย็น
หิวข้า
เห็นใช่
ว วิ่งเยอะไปหน่อยหิวข้าว
เหมือนกัน เรามีกระบองเพชรอยู่
ไม่ได้เอามาเก็บมาด้วยเลย
ผมว่าจะหาอะไรกินซะหน่อยมีแต่ไข่ นี่คืออะไรไม่รู้ ไปกินได้ด้วยปะ กินไปแล้วไม่เพิ่มมีเพิ่มอะไรเลยสักอย่าง
เอ๊ะ
เอ้ยสวัสดีเจ้าแกะเป็นไงบ้างพวกช่วงนี้สบายดีไหมโอ้โหแกะเต็มเลย
โอ้ บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย
ใช่
โอ้แถวนี้มีถ้ำด้วย โคตรพีคเราต้องหาต้นไม้ละ เอ๊
เดี๋ยวนะเราฆ่าแกะอีก3ตัว
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแถวนี้ดีบ้านแม่งก็เป็นแบบมีรั้วด้วยนี่หว่า
อ๋อนี่เนื้อแกะที่ได้มานี่คือเป็น หมดใช่ไหม
ใช่
อื้อหือ
เฮ้ยเราเข้าบ้านได้ด้วยคุณกิฟต์
ลูก
นี่ไงมีเตาผิงพอดีเลย
จริงเหรอ
อืม
เนื้อ
ดีเลยจะได้ย่าง
เนื้อแกะแกะนี่แบบเนื้อว่าเนื้อที่ลูฟี่ชอบกิน
ทำไม
เออ
ก็ลองคิดดูดิแบบกระดูก อูกอยู่ตรงกลางแล้วเนื้อมันล้อมรอบ <laughs> เหมือนกับในการ์ตูนเด้เลย
เราเอากระดูกมาทำเป็นปุ๋ยเด้อ
เอ๊ะ เฮ้ยคุณกิฟต์
อะไรอะ
พื้นตรงนี้
อันนี้ต้นปาล์มเหรอเนี่ย
อะไรอะข้างหลัง
เฮ้ย มี redstone
มีอะไรปะ
มี red stick
ฮะ
เดี๋ยว
ไหนอะไรยังไง
ฉันจำไม่ได้มัน
เรายังไปไม่ถึงเลย
ฉันจำไม่ได้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้ใช้ทำให้ของมาทำงานอ่ะ
เออ
ไหนไหนไหนเราดูบ้างเราดูบ้าง
โซลาตีไปแล้ว
ไอ้ไม้ที่ทำจาก ไอ้ไม้ stick ที่ทำจาก redstone อ่ะ
อ๋อแล้วแกทำไมไม่ขึ้นบันไดมาว่าพังบ้านทำไมเนี่ย
ฉันเปล่าทำ
เราเป็นคนทำเองแหละ
เหรอ
เราจะได้เดินออกมาง่ายๆไง
เฮ้ย
กะว่าย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอากลับเข้ามาง่ายๆเดินวนงง
เดี๋ยวเราจะต้องหา pickaxe เพื่อมาขุดหินเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะได้ไปขุดเอาถ่านเอาไอ้นั่นไงที่เตา
ใช่ใช่เอ๊ะเรามีพีไออยู่เดี๋ยวเราขุดให้เดี๋ยวเอาหินให้
โอเคโอเค
โอเค ป่านนี้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นห่วงเรามากแค่ไหนนะ
ปรากฏกำลัง
ยังไม่รู้เลยพ่อแม่ป่านนี้ตายยังโดนไททันกินไปหรือยังก็ไม่รู้
อ้าวเออว่ะลืมไปว่าพ่อแม่โดนคุณครูกินไปแล้ว
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่หรอกเหรอ
แต่ฉันกินได้ฉันจะไปยืนอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยแม่งกินพ่อกินแม่ไม่หัวเป็นโมพังเลย โอ้โหบาปคุณรู้ดี
เอากรรม บาปบุญคุณรู้ดี
<laughs>
เดี๋ยว
แล้วนี่มันหินอะไรอ่ะ
หินเกลือ
อ๋อก็ เอาเกลือมาทำอาหารมั้ง
คงไม่ใช่หิน ไม่กินเลย
ใช่ใช่หินเกลือไว้ทำอาหาร
อืมไปจับปลากันดีกว่าไหม
ออกตามหาสมบัติแกนลาน
ยังไม่เจอแมงมุมเลยตัวละจะได้เอาไปทำใย
จริงๆเจอ
เป็ด
จริงๆเจอแมงมุมนะแต่ไม่กล้าไป
หาสม
เหรอ
ตีเดี๋ยวตาย
อ้าวกำ
ความจริงแมงมุมอะเจออยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันค่อนข้างตียากนิดนึงอ่ะเออ
คิดลองคิดสภาพเลยนะคือแบบแมงมุมมันเกิด
อืม
สามตัวแล้วก็รอบๆแบบมี skeleton เต็มไปหมดเลย ใครจะกล้าไปตีอะ
เวลานั้นนี่ก็โดนบวกทีก็ตายเลย
งั้น เว้ยคุณครูดูบางต้นเลยนะบางต้นมันเป็นผลไม้อ่ะ ปล่อยเอาไว้
ดูยังไงอะ
มันจะมีผลอยู่อ่ะอย่างต้นเนี้ยมีเป็นต้นผลไม้อ่ะ
ไอ้โคโค่นี่เรากินได้เลยป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ลองกินดูดิ
กินไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กินไม่ได้
เอาไปปอกก่อนมั้ย
หาให้ไปหามีดที่ไหนมาปอก
อืมโค
มันต้องมีแหละมีดอ่ะ มันน่าจะปอกได้นะ
ลองทำแบบในทอมแอนเจอรี่เลยเด็กเฮ้เอาหัวโขก
เออ
มาเอาเนื้อไหมโซละ
ทำแอนเจ
คาแกะเพิ่มเอาเนื้อก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอ๋อไม่ใช่
ริคิ
ตกใจนึกว่าอะไรลอยที่ไหนได้บั๊กแผนที่ไม่โหลด เห็นคุณครูลอยเลย
ก
อืม
เฮ้ย Enderman ตัวนี้มันอ้าปากอ๋อไม่ใช่อ้าปากหลังโขงนี่หว่า
ำหนังโคง What the fuck มาโบน ตอนนี้กำลังเผาเอาไอ้นี่ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ เอฉันว่ามันโต๊ะ enchant อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างบนไหม
เดี๋ยวตอนกลางคืนนี่คุณกิฟต์ต้อง
มีโต๊ะ
ไม่มี
enchant ด้วยเหรอโต๊ะคราฟหรืออะไร
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวตอนกลางคืนนี่คุณกิฟต์ต้องช่วยปิด monster ก่อนยังไม่พร้อมบวก
เออ
เออ
มาสายบุญนี่หว่าคนดี
อาตมายังไม่อยากบวก
อืม ตอนนี้ผมต้องครับ
อาตมายังไม่พร้อม
มา
อาตมายังไม่อยากมีลูกเอากัน
เย้ย
เดี๋ยวบาปกรรม บาป
ออก
บาปกรรมเลยนะ
ออกเก็บ
อาตมาโซล่าไงก็ยังไม่พร้อมไง ไม่ได้บอกว่ามีเออโซล่านี่เคยเจอจริง
อืม แมโซลาเกปุริเขาว่านายเพอร์เจอร์เนี่ย
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ นับวันยิ่งยิ่งไม่น่า
อ้าวกำ เออใจร้ายโหดร้ายว่าเรา
ใครว่าเกปุริ
ฟ้องนะโซล่าว่าเรา
ดีแล้วดีแล้ว
โซล่าบอกว่าทำ ไม่ชอบเราเพราะว่าเราชอบหาว่าโซล่าเป็นผู้ชายที่แท้จริง อันนี้โซล่าเป็น
อ๋อ
ถุย
เกย์ จริงๆแล้วโซล่าเป็นเกย์เออโซล่าบอกรับไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
เหรอ
เออ
ได้
เฮ้ย เอาที่ขุดมาเยอะเลยเวรกรรม
เอาขี้ขุดเหรอ
ที่ ขุด
ข้าวไว้กี่อันเนี่ย
ค้ามา3 อันพอดี
ดีดี
เอาไหมเผื่อเอาไปใช้
ดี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 
ฉันดูต้นไม้ไม่เป็นเลยฮะ
เฮ้ยทำไมถ่านมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
ก็จะได้เป็นคนเอาถ่านนี่คุณ ไม่มีถ่านแล้วจะเอา
มันเยอะไป เอาซ้ายอุด
อื ม
ซ้ายไม่ดีหรอก
ดู มองต้นไม้ดูไม่ค่อยออกเลย
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
มีแต่ดอกไม้นี่แบบ ฉัน คือแบบดูหมดไม่ออกว่ามันอันไหนมันเป็นของไว้ประดับ อันไหนมันเป็นอะไร
อ๋อกดตัวจีดูได้คุณครูลองกดดูดิ
เราคนถามอะโซล่าไม่ให้เรา
ก็เผื่อคุณครูอยากดูบ้างโอ้ยหิวหิว
ขุดเอาไอ้นี่กัน เอาหินเยอะๆกันตอนนี้ หรือว่าเราจะขุดลงไปข้างล่างดีวะเออดีนะ
แล้วอยากทำจานมากเลยตอนเนี้ยอยากไปนรกทำควอต <laughs> แล้วก็ทำจานแล้วจะได้นั่งกินข้าวแม่งหิว
เสียดายมากอ่ะคือเราอุตส่าห์ได้ไอ้นั่นมาไอ้ที่เราต้องไปตีในนรกไอ้ตัวไฟอ่ะอุตส่าห์ได้มาแล้ว2 อันอ่ะแล้วมันตก น้ำไฟอ่ะ
อ๋อ อ๋อทานนะแล้วก็เก็บใส่กล่องละ
เออก็ยังดี ดีล่ะโซล่า
อ๋อจะได้ทำแท่งยาได้เนาะ
ใช่เดี๋ยวไว้ทำอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ยังไงก็ได้
เดี๋ยวถ้ากด G แล้วมอนเห็นของ
ได้
งั้น โอ้โหตกใจ บางทีไอก็ดูไม่ค่อยออกนะว่า Ender ตัวไหนมันทำร้ายเราไม่ทำร้ายเรา
ดูง่ายๆเลยถ้าเราดาบไปใกล้ๆมันแล้ว ตีมันทีหนึ่งมันก็ฆ่าเราหมดอ่ะ
อืม
ยกเว้น NPC ที่เวลาคุณกิ๊ฟปิดอ่ะแล้วมันไม่ฆ่า
โอเคไหนดูดิ โอ้คุณจิ๊บ
อืม
ไอ้แท่ง stick ที่คุณครูเก็บมา ถ้าเอาไปผสมกับ เขายูนิคอร์น
ฮะเขายูนิคอร์นได้นะ
เออแล้วก็ดวงตาเอนเดอร์ ก็จะได้ไม้
อืม
ก็จะได้ไม้กระทาเวทมนต์ที่พวกเอนเดอร์แมนมันถืออยู่อ่ะ
อ๋อ
เอามาทำอะไรเอามาเสกบังคับให้เอนเดอร์แมนแบบว่านี่ใช่ไหม
นายโดนฆ่ายังไงล่ะตอนไปใกล้ๆเอนเดอร์แมนที่ถือกระทา
ไปไหน ก็ตีทีจะตายดิ
<laughs> มันตียังไงล่ะจะได้รู้วิธีว่าอานุภาพมันน่าใช้ไหม
หากอยากถามมาเหรอข้าไม่สามารถบอกได้เพราะข้าตายแบบกระทันหัน